เมื่อวานนี้ตำรวจไทยไปรับตัวผู้ต้องหาที่ว่านี้เป็นสองสามีภรรยา ฝ่ายชายเป็นเซียนพระชื่อดัง ไปเซ็นเช็คตีเช็คเปล่า เป็นเงิน 380 ล้าน เนื่องจากว่าไปเอาพระเครื่องเนี่ยของคนหนึ่งไปขาย
นั่นไง
พอไปขายเสร็จปั๊บไม่เอาเงินเนี่ยไปให้เขาพอเขาทวงปั๊บเซ็นเช็คเลยเช็คเด้งฮะและก็หนีไปอยู่ที่ฝั่งของสปป.ลาว
ไหนมันยังไง
มันมีข่าวเพิ่งออกมาเกี่ยวกับเซียนพระวันนี้เลยอยากถามพี่ว่าข่าวนั้นมันมีอะไรพี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการเซียนพระตอนเนี้ย
ตอนนี้ข่าวเซียนพระดังๆนะมันมีสองข่าวแต่เราเอาข่าวแรกก่อนแต่ข่าวแรกเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการโกงกันใช่ไหม
ใช่ใช่การโกง
การโกงเนี่ยพี่จะบอกน้องว่ามันมีมาตลอด แต่มันไม่ได้ดังเป็นข่าวทุกวันนี้ข่าวมันคือเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้คนเขาเรียกว่า มีความเห็นอย่างหนึ่ง จะทำอะไรแล้ว เหมือนกับหาพวกมันมีคนสนใจมีคนเล่นด้วยมีคนเอาด้วยพอเป็นข่าวนึกออกป่ะ
ก็เหมือนทำให้แบบข่าวมันตูมขึ้นเรื่องมันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยป่ะ
ถูกต้องแต่จริงๆแล้วที่บอกว่ามันมีมาตลอดเนี่ยตั้งแต่พี่เข้ามาวงการเนี่ยปี4กว่าก็ประมาณ20ปี
อืม
มันก็มีการโกงมาตลอด เพียงแต่ว่าวันนี้ ที่ อยากให้น้องรู้อยากให้ผู้ชมรู้เนี่ยการโกงในวงการพระเนี่ยมันง่ายหนึ่งวงการพระเป็นวงการที่เงินสะพัด
อืม
มีเงินสะพัดมากมีเงินไหลเวียนมากเพราะฉะนั้นใครเครดิตดีมีโอกาสกู้ได้สูง
เครดิตนี่ก็คือความน่าเชื่อถือป่ะ
เครดิตคือความน่าเชื่อถือเรามีชื่อเสียงเราสร้างชื่อเสียงเรามีเครดิตเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคนเชื่อถือ
อืม
มีคนเชื่อถือปุ๊บการซื้อพระที่มันโกงกันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันเกิดเป็นประเด็นเกิดเป็นข่าวเนี่ยคือเขาซื้อพระด้วยเช็คเงินสด เช็คเงินสดแต่ไม่ได้ เขาเรียกว่า มันระบุวันที่ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้
ก็ทำไมเขาไม่จ่ายเป็นเงินสดไปเลยอะหรือว่ามันเยอะเกิน
นั่นคือคำถามที่ดี
เอา
<laughs>
เอา แล้วคำถามที่
นั่นคือคำถามที่ดี มึงมีเงินสดมึงก็ต้องจ่ายเงินสดถูกไหม
ใช่เออ
และถ้าไม่จ่ายเงินสดแปลว่า
ไม่มีเอ้าแสดงว่าไม่มีเงินสดแล้วเราจะมั่นใจในเช็คนั้นตั้งแต่แรกได้ไง
ถูก เครดิตเนี่ยเนาะเครดิตมันเกิดขึ้นจากการค้าขายเขาดูวงเงินค้าขายของมึงว่าเฮ้ย
อ๋อ
นี่เขา มีไลฟ์สดขายปีหนึ่งเป็นพันล้านแล้วการที่มาซื้อพระเรา10
อืม
ล้านตีเช็คไว้ มียอดขายพันล้านการันตีอยู่หมายความ
เหมือนเราเห็นหลังบ้านของเขาอยู่แหละ
ก็ทุกวันนี้มันเห็นกันหมดอยู่แล้วนึกออกป่ะ
อืม
พอเห็นแบบนี้การที่ให้ตีเช็คมันก็ง่าย
เขาก็เลยมั่นใจเช็คเซ็นเลยจบ
ใช่แต่พอพวกนี้มัน มันกินตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆคืออะไรเราต้องเข้าใจพระเนี่ยคุณซื้อ10องค์คุณขายได้10องค์ไหม
ก็ไม่
ความน่าจะเป็นก่อนเราไม่ต้องเอาความรู้อะไรมาคุยเลยเอาความน่าจะเป็นสินค้า10ชิ้นที่เราลงทุนซื้อมาเก็งกำไรเป็นไปได้ไหมว่าจะขายได้ทั้ง10ชิ้น
ก็50-50ดีกว่า
เป็นไปได้ว่าจะต้องอยู่กับเราครึ่งหนึ่ง
ใช่หรือไม่ก็อาจจะหมดหรือว่าอาจจะไม่หมดด้วย
มันก็จะมีวิธีทำให้หมดอยู่ ถ้าอยากให้หมด
อ่า ก็ใช่
ด้วยการขายขาดทุน
ลดราคาลงมาเงี้ย
ก็ สมมติมึงซื้อ 500,000 ซื้อ 500,000 10 องค์อะไม่ต้องอะไรตีเป็นเงิน5ล้านมึงไม่ต้องคิดหรอกองค์ละ 500,000 มึงขายองค์หนึ่งปั้ง2 ล้าน 5 9 องค์เหลือ2 ล้าน 5ขายองค์เดียว2 ล้าน
ห้าองค์ 5 ล้าน
5แล้วเหลือ9องค์ทุนเหลือแค่2 ล้าน 5
อืม
เท่ากับมึงขายองค์ละ 300,000 ก็กำไรแล้ว
ใช่
ใช่ป่ะจากเดิมที่มึงซื้อมาคิดว่าองค์ละ
เพราะว่าเรา
500,000 แต่บางครั้งเนี่ยเมื่อมันจวนตัวเช็คมันต้องผ่านเช็คต้องผ่านแต่ไม่มีเงิน 200,000 กูต้องขาย
อืม
9 องค์ที่เหลืออาจจะขายเหลือ 1.5 ล้าน
ก็ลดลงมาอีก
ก็เงินหายไปแล้วล้านหนึ่งแต่มึงอย่าลืมมึงตีเช็คไปแล้ว5 ล้านแต่พระชุดเนี้ยมึงทำเงินได้4 ล้านและหลายๆชุดเข้าและที่สำคัญเนี่ยมันมีเรื่องของการ จำนำการจำนำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเหมือนกรณีเมื่อกี้ซื้อมา10ขายไป5อีก5องค์ก็รู้อยู่ว่าเดี๋ยวก็ขายได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนเอา
อืม
แต่กูต้องมีเงินไปผ่านเช็คก็เอาไปจำนำ
ก็เลยไป เอาพามีจำนำด้วย
อ้าวมันก็มีผู้รู้เรื่องพระที่เขามีเงินผู้รู้เรื่องพระที่เขามีเงินก็คือผู้ที่รับจำนำได้มีปัญญาทำ
แล้วข่าวเนี้ยก่อนที่จะเป็นข่าวพี่รู้ไหม วงในเนี่ย
ผมจะบอกว่าผมไม่รู้จะมีใครเชื่อไหม
<laughs> เอา
<laughs>
ก็ <laughs>
ถ้าบอกว่าไม่รู้มีคนเชื่อไหม
หนูคนหนึ่งแล้วไม่เชื่อ
ก็อย่างที่พี่บอกอยู่มา20 ปีมันเกิดอยู่ตลอด มันมีให้เห็นตลอดแล้วก็เป็นโมเดลเดิมๆตลอด
อืม
คือ <coughs> การตีเช็ค ไม่ผ่านบางคนก็หนีบางคนก็ยืนหยัดที่จะสู้ต่อแต่บอกว่าขอผ่อนให้คือไม่ต้องถึงชั้นศาลเขาผ่อนกับเจ้าหนี้เลยเขาบอกพี่ผมไม่ไหวผมเป็นหนี้พี่เท่าไหร่15 ล้านผมให้พี่เดือนละ 150,000 แล้วกัน
ก็คือคุยกันหลังบ้าน
มีมากผมให้มาก
อืม
แต่ไม่มีเนี่ย 150,000พี่เอาไหม100 เดือนไอ้เจ้าหนี้ก็บางคนก็ต่อรองบางคนก็กำขี้ดีกว่ากำตดแต่ไอ้ครั้นที่บอกว่าไม่ได้มึงต้องเอามา15
แล้ว
ล้านตอนนี้มึงก็รู้อยู่ว่ามันไม่มีพระที่มันซื้อมึงไปมันก็ไปแปลเปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้หมดแล้ว
แล้วถ้าเป็นพี่พี่ทำไง
เป็นพี่พี่ไม่รับเช็คครับ
ไม่รับตั้งแต่แรก
ไม่รับเช็คเพราะว่าพี่เคยรับเช็คแล้วพี่ก็เสียหายเรื่องแบบนี้มาแล้ว
โหแสดงว่าเรื่องเช็คนี้ก็คือแบบมีมานานมากในวงการพระ
ถูกต้อง
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แล้วตอนนี้เพิ่งมาเป็นข่าวดัง
ใช่เพราะว่าตอนนี้ข่าวมันคือเครื่องมือที่พี่บอกข่าวคือเครื่องมือทำให้คนเข้ามาสนใจ
ก็
แล้วเขาก็มาพูดถึงกัน แต่ก่อนที่มันจะมีข่าวก่อนที่คนจะใช้ข่าวเป็นเครื่องมือเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็มีอยู่แล้วมันก็โกงกันมันก็หนีกันมันก็ผ่อนกันมันก็ตกลงกันโดยปกติวิสัยของมันอยู่แล้ว
ในข่าวเนี่ยเห็นเขาบอกว่า380ล้านต่อคนหมายถึงว่าคนที่ไปแจ้งความเนี่ยโดนโกงไป380ล้านที่แบบ
อันนี้คือผู้เสียหาย
ผู้เสียหายใช่
ผู้เสียหายบอกว่าโดน380ล้านแต่คนอื่นยังไม่พูดถึงว่าคนอื่นโดนเท่าไหร่
ใช่ พี่ว่ามีคนอื่นอีกด้วยใช่ไหม
มีดิ มี
ไม่ <laughs> ทำไมทำหน้าเลิ่กลั่กกัน
<laughs> คือของนี้มันเกิดกับคนเดียวไม่ได้
แล้วอย่างนี้เขาทำไงได้พี่เขาทำไงได้นอกจากแจ้งความแล้วถ้าแจ้งความเสร็จแล้วเขาไม่มีเงินที่จะเอามาจ่ายคืน
ฮะ ก็เขาก็มีพระที่จะต้องเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็เอามาจ่ายและที่แน่ๆเนี่ยเมื่อคดีอาญาเกิดเนี่ยมันก็เกิดโทษของคดีอาญาอยู่แล้ว
ก็ตามกฎหมายเลย
อันนี้ก็ต้องไปคุยกับทนายอะไรนะ
<laughs> โอเค
เราไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูรายการทนายเอา
<laughs> หรือว่าใครรู้ว่าคอมเมนต์มาได้นะคะไม่อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> มันก็เป็นเรื่องของคดีความแต่ในลักษณะว่าทรัพย์สิน สืบทรัพย์แล้วไอ้พระเครื่องเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแหละที่มันจะต้องไปแปรเปลี่ยนแต่มันจะเกิดความวุ่นวายเพราะเจ้าหนี้ไม่ใช่คนที่โดนโกง380ล้านคนเดียวและพระที่อยู่หน้าเสื่อที่อยู่โต๊ะข่าวแถลงข่าวเนี่ยมันก็ไม่ใช่พระของเจ้าหนี้คนนั้นคนเดียวด้วยมันเป็นพระของคนอื่นที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์อีก
แต่ว่า พันไหม
แล้วมันพันอยู่แล้ว มันพันกันแน่นอนเพราะฉะนั้นความวุ่นวายมันก็จะเกิดตรงนี้อ้าวไอ้นี่ของกู ยังไม่ได้จ่ายกูสักบาทแล้วถ้าไปขายทอดตลาดหรือว่าไปทำให้เป็นเงินแล้วเอามาจ่ายไอ้เจ้าหนี้380ล้านคนเดียวมันก็ไม่แฟร์
ใช่
แต่เขาก็บอกเขาทำให้เป็นคดีของเขาคนเดียวเขาหมายถึงเขาควรจะได้380ล้านก่อน
ก็ถือว่าเป็นเงินที่
เพราะคดีนี้เกิดจากเขา
เป็นคนที่แจ้งความคนแรกเนี่ย
เหมือนอ้างสิทธิ์อ่ะ เราไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าทีเนี้ย คนที่ไป ชี้ของว่า ไปที่โรงพักเฮ้ยอันนี้ของผมนี่ของผมของผมเนี่ยก็ต้องมีหลายๆคนไปเป็นผู้เสียหาย2 3 4 5มันบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันเกิดกับคนเดียวไม่ได้
แล้วอย่างนี้ วงการพานี่เราจะเชื่อถือได้เหรอพี่
เชื่อถือได้ถ้าหนึ่งคุณเล่นแบบที่คุณไหวผมบอกเลยนะทุกวันนี้สิ่งที่เกิดจากอะไรเกิดจากคุณเอาอย่างกัน
เอาอย่างกันคือยังไงนะ
เอาอย่างกันคือสมมติคุณมองนะโห ไอ A B แม่งลงเฟอร์รารี่ลงนาฬิกาเรือนหนึ่ง15 ล้าน
อืม
อ้าวกูก็เอื้อมถึงแต่มันก็จะไปใช้วิธีเหล่านี้
ก็คืออยากมีแบบเขาบ้างอะไรเงี้ย
คือพวกนี้มันเกิดจากความไม่ประมาณตัวถ้าเราค้าขายเนี่ยคุณมี10คุณลงทุน5 คุณขาย6
กำไรหนึ่ง
คุณเอา6ไปลงทุนอีก5 1นั้นคือเงินที่คุณใช้จ่ายมันอาจจะน้อยไงมันอาจจะผ่อนได้แค่ Honda City
ก็คือยังไม่ถึงยอดที่เราแบบตั้งไว้อย่างงี้ป่ะ
ก็นั่นแหละ
ก็
มันเกิดจากความโลภ
อืมเป็นความโลภ
เกิดจาก เขาเรียกว่าผมก็จะให้ว่ามันเป็นการเอาอย่างกันผมถามว่าคนที่เขาอยู่ระดับท็อปที่เขาทำได้มีจริงไหมมีพี่หมอมานพเนี่ยผมกล้าพูดชื่อเขาคือแบบอย่างที่ดี อาจารย์บอยท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยพี่เฉินปากน้ำอย่างเงี้ยอาจารย์ต้นเราเงี้ยพวกเนี้ยฐานะเขาได้เขายังไม่ทำเลยครับ
<laughs>
เขายังไม่ขับเฟอร์รารี่เลยครับ
อ๋อมันก็แล้วแต่คนชอบเลยปะถ้าเรื่องแบบเนี้ยอืม
ใช่ แต่เราจะไม่ว่ากันมันคือความฝันมันคืออะไรก็แต่เราจะบอกว่ามันก็อาจจะมีส่วนนะที่ก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ มันก็จะเกิดการเรียนรู้ไปอ่ะแต่อย่างที่กูบอกมันเกิดแทบทุกปีอ่ะ ก่อนหน้านี้มันก็มีรายหนึ่งอันนั้นเป็นเพื่อนพี่เองเขาก็กระทำการบางอย่างที่แบบปลิดชีพตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้หนีแบบนั้นเขาไม่ได้หนีแบบในข่าวเขาหนีแบบ
จบเลย
จบชีวิตตัวเองแล้วมันก็จะมีคดีอยู่ดีคดีที่แบบต้องไปสืบทรัพย์ลูกเมียว่าพระที่เอาไปเงินเช็คที่ไม่ผ่านที่มันเหมือนกับว่าภาระก็ต้องไปตกที่ลูกเมียหรือเปล่า
ใช่ภาระก็จะไปตกที่คนที่ยังอยู่ข่าวนี้เป็นเรื่องที่แบบสะเทือนวงการพระเหมือนกันนะ
มันมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่โจ๊กพี่โจ๊กเนี่ยเขาลงว่าเรื่องดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะ
ไม่มีใครเอาไปลง
ไม่มีใครสนใจแต่พอมีเรื่องร้ายๆเรื่องชั่วๆเนี่ยแล้วทุกคนก็ไปเหมาว่ามันเป็นเรื่องของวงการพระความเสียหายกลายเป็นความเสียหายของเซียนพระ ทุกคนแม่งถูกมองแบบนั้นอันนี้ต้องฟังพี่โจ๊กเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วคนทำแบบนั้นมันมีอยู่คนเดียว
แต่ว่าโดนเหมารวมทั้งหมด
ก็มึงเป็นเซียนพระเหมือนกันแปลว่ามึงทำงานแบบนี้แบบเดียวกันหรือเปล่า
ผลกระทบ อาจจะระแวงหรือเปล่าระแวงว่าเราโอเคอาจจะเป็นคนคนเดียวที่ทำแบบนี้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะทำหรือไม่ทำไง
เราไม่รู้แต่อย่างที่ผมบอกพี่รับเช็คบีมเพราะบีม เป็นน้องพี่รู้จักกันสนิทกัน แต่วันดีคืนดีบีมบอกว่าบีมมีเช็คอาร์ม ซึ่งอาร์มเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องบีมกูเริ่มไม่รู้จักอาร์มแล้ว
อืม
และถ้าพี่ยังรับเช็คจากบีมซึ่งเป็นชื่ออาร์มพอถึงเวลาเช็คอาร์มไม่ผ่านพี่ต้องตามจากบีมบีมบอกพี่หนูก็ไม่มีอ่ะแล้วอาร์มอยู่ไหนอาร์มมันไปไหนแล้วไม่รู้พี่
อันนี้
อ่ะ
ใครเสียหายก็ต้องเป็นหนูสิใช่ไหม
ก็ใช่เพราะฉะนั้นเช็คเขาต้องรับจากคนที่เขาเชื่อใจก็คือเครดิตเรื่องของเครดิตบางคนเนี่ย มันจะมีคำพูดที่ว่าแบบถ้าเช็คคนเนี้ยได้โปรดเถอะเอามาเถอะได้โปรดเอามาให้กูเถอะ
มันแบบ100%ที่คนเนี้ยสามารถเชื่อใจได้ว่าได้แน่ๆเช็คผ่านแน่
เออ ถ้าไปเช็คชื่อเนี้ยได้โปรดมาที่กูเถอะ
ๆ <laughs>
อะไรลักษณะนี้มันต้องรู้ภูมิหลังว่า เฮ้ยเขาดูพระได้ไหมอ่ะดูพระเป็นไหมแต่คนดูพระเป็นเขาก็ไม่ได้มาต้องนั่งซื้อพระราคาที่มันแบบ แม็กซิมัมแล้วนึกออกป่ะเขาไปซื้อราคาเขาขาย5เขาอาจจะซื้อ2ขายเซียนพระ
อืม
3.5 ขาย4 เพื่ออะไรเพื่อให้เซียนพระไปขายลูกค้า5
อืม ตลาดหลังบ้านไหม
อ่า
เหมือน feel ขายส่งไงขายส่ง
ยี่ปัวซาปัว
ที่ผ่านมาเอเคสก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็มีบางคนติดคุกมีเป็นพันล้านก็
ถึงไหม ถึงเท่านี้ไหม มีเหมือนกัน
มีเกิดขึ้นไอ้100 ล้านเนี่ยมัน เบสิกเลยเพราะอย่างที่พี่บอกพระองค์หนึ่งแม่ง3 ล้าน5 ล้านมึงตีเช็ค ไม่กี่องค์แม่งก็100ละ
พระองค์ละร้อยก็มีเหมือนกันเนาะ
พระองค์ละ100ก็มี
ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีราคา
มันมีราคาใช่พี่จะบอกบีมอย่างงี้วันเนี้ยบีมรู้ว่าพระองค์เนี้ย100
เขาเรียกว่า
ล้านพี่ให้องค์เดียวกันเลยนะพี่ให้เป็นองค์เดียวกันเลยกับที่บีมเห็นในข่าวเฮ้ยองค์นี้เห็นต้อมแม่งซื้อ150 ล้านแต่บีมไปเจอที่ไหนไม่รู้ล่ะแล้วบีมจะขายบีมคิดว่าบีมขายได้เท่าไหร่
คงไม่ถึงร้อยป่ะ
ไม่ถึงครับ
เพราะอะไรเพราะเครดิตเหรอ
เพราะเขาไม่รู้จักบีมเขาบีมขายแล้วบีมสามารถรับผิดชอบได้เปล่า
เราต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหม
อ้าวเราขายให้กับ user
การรับผิดชอบนี่คือยังไงอะพี่
การรับผิดชอบก็ต้องรับประกันไงเฮ้ยพระองค์นี้ต้องไม่มีซ่อมนะเว้ยต้องไม่มีช้อนด้วยไม่ใช่ ต้องไม่หักไม่
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
<laughs> หักไม่ซ่อมเองต้องการันตีให้อัวว่าแท้แท้นี่คือแท้ร้อยสนามไปอยู่ที่ไหนก็แท้ไม่ใช่ว่าตุ๊กแกทักว่าเก๊กูเอามาคืนนะนู่นนี่นั่นถึงเวลาเนี่ยบีไม่มีเงินคืนเขาอ่ะ
อืม ถ้าเขาเอามาขายคืนเราใช่ไหม
สมมติพระมีปัญหาจริงๆบีมขายแค่20 ล้านก็พอจาก150บีมขายไป20 ล้านบีมต้องขายคนที่รับผิดชอบตัวเองได้พวกเนี้ยก็คือคนที่หาปลาเขาขายกันเขาจะมาขายเซียนด้วยกันนี่แหละแต่ว่าราคาเนี่ยมันเบาหน่อยมึงเอาไปขายต่อได้แต่ต่างคนต่างมีกล้องคนละตัวมึงดูเอาเนี่ยกูซื้อมาอย่างนี้เลยกูซื้อมาอย่างนี้เลยคำพูดเนี้ยหมายความว่ามึงดูเองนะกูก็ซื้อมาแบบเนี้ย
สภาพนี้เลย100%ไม่ได้
กูก็ซื้อมาอย่างเงี้ย ถ้ามึงเห็นอะไรมึงก็ดูเอา
<laughs> ดูเอาแล้วก็
ถ้ามึงจะเห็นมากกว่ากูก็บอกกูด้วย
<laughs> เอา แต่เราไม่บอกเขาให้เขาบอกเรา
<laughs> เราไม่เห็นไง
อ๋อเราไม่เห็นก็เลยให้เขาดู
กูก็ซื้อมาอย่างเงี้ยซื้อมาแบบสมบูรณ์อ่ะแต่ถ้ามึงเห็นมากกว่ากูบอกกูด้วย
<laughs> บอกด้วยกันนะ
<laughs> มันก็เป็นเขาเรียกว่าช่องทางในการขายแต่ละช่องในการขายปัจจุบันเนี่ยการขายที่มันจะเป็นน้ำเป็นเนื้อจริงๆก็คือการขายแบบไลฟ์ผ่านเฟซผ่าน TikTok ผ่านนู่นผ่านนี่ใช่ไหมและการไลฟ์เนี่ยเราจะไปบอกว่าพี่ดูเอานะเนี่ยผมส่องให้พี่ดูเลยนะมันไม่ได้มันก็ต้องรับประกันซึ่งกันและกัน
เหมือนแบบถึงแม้ว่าเราจะสอนเขาเห็นแบบตรงๆเลยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่100%กับการที่เรามาดูกับมือเองนะ
คือถ้าเขาซื้อมึง5 ล้าน10 ล้านเนี่ยเขาก็ต้องมาเอาหรือเราต้องเอาไปให้เขาคืออย่างน้อยๆพระต้องถึงมือเขาพอพระถึงมือเขาบางคนก็ต้องเอาไปเช็ค
เช็คก่อนนิดนึง
วันนี้กูเอาตังค์ให้มึงก่อนแต่เดี๋ยวกูเอาไปเช็คถ้ามันมีปัญหากูก็มาเคลมเอาตังค์คืนจากมึง
อ๋อเพราะว่าเขาก็เคลมไว้
ใช่เงื่อนไขมันเป็นแบบนั้น
ปวดหัวจังเลย <laughs> ปวดหัวว่า
ปวดหัวป่ะ ก่อนจะปิดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังวิธีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะโกงตั้งแต่แรกคนเราเนี่ย พี่ให้นะสมมุติคนโกงเกิดขึ้นที่เราเห็นเหตุการณ์เนี่ย100 คนเนี่ย99 คนก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาโกงแต่แรกแต่มันพอมันเดินไปแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้วมันเริ่มหาทางออกไม่ได้เขาเลือกทางออกด้วยการหนีเลือกทางออกด้วยการโกง
ก็เหมือนแบบว่าระหว่างตอนแรกเข้ามาก็
ก็ตั้งใจทำงานปกติ
100% แหละใจ แต่พอมันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขากับเงินเขามันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องเดินในทางที่ปลอดภัยแต่ก็ยังมีกำไรก็ต้องไปหาทางเอา
ซึ่งเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นทางไหน
รู้ดิถ้าเล่นพระมึงก็ต้องรู้ดิ
เพราะว่าอย่างคนเนี้ยเขาก็มีเครดิตของเขาอยู่แล้ว
คนนี้ก็มีเครดิตอยู่แล้ว
แล้วพอเป็นแบบเนี้ยเราเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเสี่ยงดวงอีกคนนึงเพราะว่าเขาก็เครดิต100%ป่ะ
ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงในจริงๆเนี่ยเขาจะมองออกว่าใคร เริ่มมีความเสี่ยงเพราะพี่ก็จะบอกว่าข่าวก่อนที่เขาจะหนีเนี่ย มันก็หนาหูอยู่แล้วว่าเขาไม่ไหว
แต่ไอตอนที่เขาไม่ไหวอะคือเขาโดนเขาโกงไปแล้วนี่
แต่เขายังไม่หนีเขาเริ่มไม่ผ่านเช็ค
เริ่มไปผ่านเช็คหลังจากนั้นที่ลุกที่มีข่าวออกมาแบบข่าววงในแล้วว่าแบบเริ่มไม่ไหวแล้วอะก็ยังมีคนที่จะแบบกล้า
ก็ยังมีคนเอาของไปอัดไปยัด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 
เขาไม่ใช่คนวงในหรือเปล่า
เขาก็อาจหวังว่าเขาจะได้เงินกลับมาบีมต้องเข้าใจก่อนที่เอาของชุดใหม่ไปให้เนี่ยก็ต้องมีชุดเก่าที่คากันอยู่เพราะหวังว่าชุดใหม่เนี่ยจะทำให้มึงมีเงินแล้วไปผ่านเช็คชุดเก่า
เพื่อให้ได้ทั้งชุดเก่าชุดใหม่กลับมา
ชุดใหม่อาจจะไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆชุดเก่าก็ได้
งงนะคือชุดเก่าก็ไม่ได้เอาชุดใหม่เข้าไปอีก
มันมีคำพูดที่เขาบอกว่ามันเหมือนเก้าอี้ดนตรีจะเป็นชุดไหนวะที่แม่งหายชุดไหนที่แม่งพรึบไปเลยหรือว่าชุดไหนแม่งจะพอได้ บางคนเข้าไปเล่นด้วยก่อนเงี้ยก็ได้ตังค์
อืม
ไอ้พวกนี้ก็เห
อ๋ อ
มือนเพลงหยุดแล้วนั่งทัน
อืมนั่งทันไอคนที่ไม่ทันหลังๆก็
คือเข้าไปปุ๊บโดนเลย
รับ โดนเลย
เข้าไปเฮียอะไรวะเนี่ย วงนี้เลิกแล้ว
ฝากคนดูหน่อยว่าแบบเราจะแก้ปัญหาตรงนี้
ถ้าเราไปเล่นซื้อขายพระวงในเนี่ยถ้าเราอยากปลอดภัยเราซื้อขายด้วยเงินสดหนึ่งเราซื้อขายด้วยเงินสดซื้อขายด้วยเงินสดเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้ ซื้อได้น้อยหน่อย
แต่100%แน่ๆ
ใช่
มั่นใจ
ซื้อได้น้อยหน่อยขายได้น้อยหน่อยคือเงินอยู่ในมือมันอุ่นใจกว่าอยู่แล้ว
ใช่อุ่นใจกว่ากระดาษหนึ่งแผ่นหนึ่งใบ
ใช่ใช่อ่ะ สอง การซื้อขายเล่นเล่นกันสมมุติคุณเล่นพระเนี่ยยอดเยอะๆเป็นคนชอบซื้อพระ และซื้อยอดเยอะๆเนี่ย บางทีเราไม่จำเป็นต้องซื้อจากคนคนเดียวเราอาจจะหาคนที่เราเชื่อใจซื้อลองซื้อดูหลายๆคนก็ได้เรื่องแบบนี้ มันจะเกิดกับคนที่เราเชื่อใจเสมอ
โอ้โห เจ็บที่สุดก็คือเพื่อนเรานี่แหละ
นึกออกปะ อ้าว ถ้าเราไม่เชื่อใจเราไม่ให้เครดิตเขาหรอกครับ
จริง
50 ล้าน80 ล้านมันจะเกิดกับคนที่เราเชื่อใจเสมอ
ใช
เพ่ราะถ้าคนห่างๆไกลๆเนี่ยไม่มีทางมาได้เงินเราอยู่แล้ว
ใช
ไม่มีทางมาหลอกเราได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
่
ผมบอกไม่ใช่ว่าทุกคนเชื่อใจไม่ได้คนเชื่อใจได้เยอะแยะ แต่ คุณเดิมพันกับคนคนเดียวอยู่ หรือเปล่า
อืม
แล้วถ้าคนคนนั้นดีทุกอย่างรอดปลอดภัยถึงฝั่ง ก็ดีไป
ก็รอดตัว
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้
หายว่า
และ พอร์ตอยู่ในมือคนคนเดียว มันก็ทำให้เรา
โอ้โห หนักเลยนะ
เสียหายเยอะ
เยอะขมุย
ทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยขมุยคืออะไร
เอา
จนมีหนังขมุยเข้ามา โกลเด้นขมุย
มีด้วยเหรอ
มี
กูได้นี่หมาปะ
โกลเด้นแปลว่าทอง
อ๋อ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ